สวัสดีครับพบกับสุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อาร์เนอ สล็อตสุดมั่นใจว่าจะสามารถรักษาความสำเร็จต่อจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างแน่นอน อาร์เนอ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นก็ได้มาเรียกร้องให้นักเตะและแฟนบอลลิเวอร์พูลยืนอยู่ข้างเขา กับเป้าหมายในการสานต่อความสำเร็จของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปและเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงยุคสมัยใหม่ในครั้งนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นโดยตัวของคนนั้นเชื่อมั่นว่าจะสามารถสานต่อความสำเร็จต่อจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างแน่นอนและลิเวอร์พูลจะไม่ใช่ทีมที่ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ตามที่หลายฝ่ายกำลังหวาดกลัวอย่างแน่นอนนะครับ โดยผู้จัดการทีมในวัย สี่สิบห้า ปีรายนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันนี้โดยกล่าวว่า ผมขอยกย่องกับสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปได้ทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมานั้นว่ามันเป็นยุคมหัศจรรย์ ลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในยุคนี้แถมยังสามารถเป็นทีมที่แข่งขันกับแมนซิตี้ได้อย่างสูสีมาโดยตลอดนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องแน่นอนว่าเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่านี่คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงแต่ผมก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จนทำให้ทีมของเราต้องกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งโดยเหตุผลสำคัญก็คือผมได้รับมรดกที่ล้ำค่าต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนั่นคือผู้เล่นภายในทีมชุดนี้ที่แข็งแกร่งทีมของเรายังคงมีแฟนบอลที่คอยสนับสนุนทีมในกลุ่มเดียวกัน และการมีทั้งสองอย่างนี้มันทำให้ชีวิตการทำงานของผมนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ผมกำลังคาดหวังว่าโฉมหน้าทีมตัวจริงของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนั้นจะเป็นทีมที่ใกล้เคียงกับยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่เพิ่งผ่านพ้นไปผมยินดีที่จะสืบทอดนักเตะในทีมของเขาและผมก็ต้องการสืบทอดความสำเร็จของลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วยเช่นเดียวกันเจอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีมที่พิเศษมากและผมก็เคารพตัวเขาเป็นอย่างมากอีกด้วยเช่นเดียวกันตอนนี้ผมอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วและผมก็อยู่กับฟุตบอลมาอย่างยาวนานผมดูฟุตบอลเยอะมากสเปนมียุคสมัยของชาบี้เฮอร์นันเดส เอนเดรส อิเนสตาและลีโอเนลเมสซี่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงผ่านยุคที่ยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดที่ก้าวมาแทนที่ของบาร์เซโลนาโดยมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นจุดศูนย์กลางและที่อังกฤษนั้นก็มียุคแย่งชิงความยิ่งใหญ่ระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับเป๊ปกัวเดียล่าผมเคยดูเกมลิเวอร์พูลมาอย่างมากมายและเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือหนึ่งในทีมที่มีคุณภาพผมคิดว่ามันเป็นยุคสมัยที่มหัศจรรย์และผมก็อยากจะเห็นลิเวอร์พูลเดินทางสู่ยุคที่ยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง นี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับส่วนแฟนบอลหงแดงอย่างเราๆนะครับก็ให้กำลังใจและเชียร์ทีมกันต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับรับรองมีจวด อาร์เนอ สล็อตเผยเป้าหมายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหลังประกาศเป็นกุนซือคนใหม่ของหงส์แดง ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปและได้ประกาศเป้าหมายของเขาสำหรับฤดูกาลแรกในศึกพรีเมียร์ลีก สล็อตตั้งเป้าที่จะสานต่อผลงานอันยอดเยี่ยมของเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลโดยการจบฤดูกาลอันดับที่สูงกว่าอันดับที่สามของฤดูกาลที่แล้วโดยเจอร์เก้นคล็อปปิดฉากการทำงาน เก้า ปีที่แอนฟิลด์ด้วยการคว้าแชมป์คาราบาวคัพสมัยที่สิบและจบอันดับที่สามด้วย แปดสิบสอง คะแนน สล็อตเข้ามารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเมื่อต้นเดือนนี้และในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกในฐานะหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลเขาบอกว่าเป้าหมายของเขาคือการทำให้ลิเวอร์พูลดีขึ้นกว่านี้ แน่นอนว่าเขาบอกกับเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลผมคิดว่า แปดสิบสอง คะแนนเป็นผลมาจากรูปแบบการเล่นคะแนนที่คุณได้รับมักจะเป็นผลมาจากวิธีการเล่นของคุณผมได้ดูหลายเกมแล้วผมได้ดูหลาย เซสชั่นในการฝึกซ้อมเช่นกัน แน่นอนว่าแฟนๆสามารถดูเกมได้ดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่าเรามีผู้เล่นที่ดีมากแต่ผมก็ได้เห็นการฝึกซ้อมแล้วหลายครั้งเช่นเดียวกันและผมก็คิดว่านี่คือสิ่งที่คุณนำวัฒนธรรมมาใช้และพวกเขาทำงานหนักอยู่เสมอ ทีมที่ดีมากผู้เล่นที่ดีมากสามารถอยู่บนจุดสูงสุดได้เป็นระยะเวลานานมากแต่ผมคิดว่าในท้ายที่สุดเราทุกคนก็อยากจะเห็นลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่สูงกว่าอันดับที่สามและนี่คือความท้าทายของเรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เพื่อสร้างจากสิ่งที่เรามีผมมีความมั่นใจอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้เพราะผู้เล่นที่เรามีเราสามารถเพิ่มสิ่งต่างๆได้ สองสาม อย่างและหวังว่าจะได้คะแนนมากกว่า แปดสิบสอง คะแนนซึ่งจำเป็นสำหรับทีมอย่างอาร์เซนอลและแมนซิตี้เพื่อที่จะจบฤดูกาลได้สูงกว่าที่เราทำได้ในฤดูกาลนี้ สล็อตได้นำทีมสตาฟโค้ชของเขาเข้ามาจากเฟเยนูร์ดอีกด้วยนะฮะและเมื่อวันนี้ลิเวอร์พูลก็ยืนยันว่าซิปเกลอูชอฟจะเป็นผู้ช่วยของเขาและรูเบนปีเตอร์จะเป็นโค้ชผู้สอนสมรรถภาพทางกายภาพของทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลของเราก็ยังจะได้ดึงตัวฟอร์เมนออสจากทีมชาติสหรัฐอเมริกามาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูอีกด้วยนะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลประกาศร่วมวงไล่ล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่อย่างจริงจังและเป็นทางการท่ามกลางข่าวลือที่ว่าอาจจะกำลังมีกองหน้าบางรายย้ายออกจากทีม สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ตกเป็นข่าวลือเชื่อมโยงล่าสุดในเดียวกันย้ายทีมของไมเคิลโอลิเซ่สตาร์กองหน้าจากสโมสรคริสตัลพาเลซและมีรายงานข่าวออกมานะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้โดดร่วมวงเล่นล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่แข่งกับทีมอื่นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและการที่จู่ๆลิเวอร์พูลได้กลายเป็นทีมล่าสุดที่อยากจะได้ตัวไมเคิลโอลิเซ่เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากนั้นก็ทำให้เกิดข่าวลือขึ้นมาในทันทีว่าอาจจะมีนักเตะศูนย์หน้าบางคนที่กำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมไปในเร็วๆนี้ซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจและล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่เข้าสู่ทีมอย่างเป็นทางการในทันทีนะครับ โดยณตอนนี้ไมเคิลโอลิเซ่นะฮะกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับสโมสรเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกทีมด้วยโดยทุกทีมนั้นก็พร้อมที่จะทุ่มค่าตัวจำนวนมหาศาลให้ตามที่ทางคริสตัลพาเลซนั้นต้องการโดยทางลิเวอร์พูลนั้นเคยให้ความสนใจและอยากจะได้ตัวไมเคิลโอลิเซ่เข้าสู่ทีมแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่การย้ายทีมครั้งนั้นไม่เกิดขึ้นนะฮะ โดยตามรายงานนะครับข่าวที่ออกมาจากทางด้านของ บี บี ซี Sport สื่อกีฬาชื่อดังระดับโลกก็ได้ออกมาตีข่าวล่าสุดว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ให้ตามที่ทางคริสตัลพาเลซนั้นต้องการโดยค่าตัวจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์นี้ถือเป็นราคาเดียวกันกับป้ายราคาขายของเอเบเรซี่เอเซ่นักเตะชื่อดังอีกรายที่กำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังเตรียมที่จะออกจากคริสตัลพาเลซในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนนะครับว่าจุดยืนของคริสตัลพาเลซนั้นชัดเจนเป็นอย่างมากว่าทีมของพวกเขานั้นจะรับฟังข้อเสนอในจำนวนเงินที่มากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับดีลการย้ายทีมของไมเคิลโอลิเซ่ซึ่งทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะจ่ายค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้เพื่อหวังปาดหน้าทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้และการที่ลิเวอร์พูลเสนอโอกาสในการได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั้นถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับสโมสรลิเวอร์พูล แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีวายที่สื่อต่างๆนั่นกำลังมองว่าเพราะเหตุใดทำไมจู่ๆลิเวอร์พูลถึงเข้าร่วมวงเล่นล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่ยังเป็นทางการแข่งกับทีมอื่นๆและมันก็เป็นไปได้ไหมที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลน่าจะรู้แล้วว่าพวกเขาอาจจะกำลังต้องเสียนักเตะกองหน้าบางรายออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ฉะนั้นทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนจนทำให้เป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้ตัวไมเคิลโอลิเซ่เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากในเวลานี้และน่าจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเป็นอย่างมากถ้าหากเรื่องดังกล่าวนี้จะกลายเป็นเรื่องจริงนะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นข่าวไล่ล่าตัวอาดากูเลอร์อีกครั้งนะครับหลังจากนักเตะรายนี้แจ้งเกิดอย่างงดงามกับทีมชาติตุรกีในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราก็ตกเป็นข่าวว่าณตอนนี้ได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของอาดากูเลอร์เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งชาวตุรกีจากสโมสรเรอัลมาดริดอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะลิเวอร์พูลนั่นเคยพยายามที่จะคว้าตัวอาดากูเลอร์เข้าสู่ทีมแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วสมัยที่นักเตะรายนี้ยังค้าแข้งอยู่กับเฟเนร์บาเช่ในลีกตุรกีแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลเองที่ล้มเลิกความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ไปแบบดื้อๆจนสุดท้ายแล้วนะครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดที่เข้ามารวบตัวนักเตะดาวรุ่งรายนี้เข้าสู่ทีมไปได้อย่างรวดเร็ว รายงานล่าสุดนะครับณตอนนี้ระบุว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลได้กลายเป็นสองทีมล่าสุดที่กำลังแสดงความสนใจในตัวของอาร์ดากูเลอร์หลังจากที่นักเตะรายนี้ยิงประตูสุดน่าทึ่งของเขาให้กับทีมชาติตุรกีที่เก็บชัยชนะเหนือทีมชาติจอร์เจียสามประตูต่อหนึ่งในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดแรกและประตูนี้เองทำให้ตัวของอาร์ดากูเลอร์นั้นกลายเป็นนักเตะคนแรกที่สามารถแจ้งเกิดในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ได้เป็นผลสำเร็จโดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนั้นก็ยังมีสโมสรอื่นที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์บาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์แมงและเอซีมิลาน ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของอาร์ดากูเลอร์อีกครั้งและกำลังมีความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยจุดเริ่มต้นในดีลนี้ก็มาจากการที่ไมเคิลเอเวิร์ด ซี อี โอ ทางด้านกีฬาของลิเวอร์พูลนั้นได้ประทับใจในตัวของเพลย์เมเกอร์อายุน้อยรายนี้เป็นอย่างมากและอยากจะคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดซึ่งนั่นก็ทำให้ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้พยายามติดต่อมายังสโมสรเรอัลมาดริดเพื่อสอบถามถึงโอกาสการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ต่อไป อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวอาร์ดากูเลอร์ออกจากทีมแต่อย่างใดและสถานการณ์ของนักเตะรายนี้ก็คือนักเตะไม่มีใครแตะต้องได้โดยเรอัลมาดริดมองว่าอาร์ดากูเลอร์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานระยะยาวของสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งแน่นอนว่าทีมของผู้คนนั้นก็พร้อมนะครับที่จะปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเว้นแต่ว่าลิเวอร์พูลจะต้องการยื่นข้อเสนอที่มิอาจปฏิเสธได้ไปให้กับทางเรอัลมาดริดพิจารณาดังนั้นจึงพอจะสรุปได้ว่าดีลนี้อาจจะเป็นดีลที่ยากมากๆดังนั้นดีลนี้อาจจะต้องลุ้นกันแบบยาวๆเลยล่ะครับ หงแดงลิเวอร์พูลของเราจะคว้าเลนี่โยโรหากราชชุดขาวพลาดท่า ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังทางด้านตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังจับตามองสถานการณ์ของเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปีของเรอัลอย่างใกล้ชิดหากเรอัลมาดริดพลาดการคว้าตัวโยโรไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โรมาโน่ระบุว่าถึงแม้เรอัลมาดริดจะเป็นตัวเต็งหนึ่งในการคว้าตัวโยโรเนื่องจากนักเตะมีความต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมดังในศึกลาลิกาสเปนแต่หากการเจรจาระหว่างเรอัลมาดริดกับเรอัลไม่เป็นผลสำเร็จในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าตัวโยโรไปร่วมทีมมากที่สุด แน่นอนว่าเรอัลมาดริดยังคงเป็นทีมเต็งเพราะนักเตะต้องการรอพวกเขาก่อนแต่หากเรอัลมาดริดทำข้อตกลงกับลิวไม่ได้โยโรก็อาจจะพิจารณาข้อเสนอทีมอื่นแทนโรมาโน่กล่าว ลิเวอร์พูลนะครับให้ความสนใจในตัวโยโรอย่างจริงจังและนักเตะก็ทราบดีถึงความสนใจนั้นหากเรอัลมาดริดไม่สามารถปิดดีลได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากพวกเขาไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าตัวที่แพงจนเกินไปส่วนลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่เป็นตัวเต็งที่แข็งแกร่งในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลมีความหวังในการคว้าตัวโยโรไปร่วมทีมมากขึ้นโดยโยโรถือเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปและได้รับการยกย่องว่ามีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังระดับโลกได้ในอนาคต บทสรุปนะครับเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปีของลิวก็อยากย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนะครับแต่เรอัลมาดริดนั้นนะครับไม่ต้องการจ่ายค่าตัวตามที่ลิวนั้นต้องการแล้วก็เรอัลมาดริดเป็นทีมเต็งในการคว้าตัวเลนี่โยโรส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวโยโรเหมือนกันและมีโอกาสคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมหากเรอัลมาดริดพลาดการเจรจานะฮะส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ของโยโรตลอดนะฮะว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงๆเดี๋ยวนี้เราต้องลุ้นกันอย่างหนักเลยนะครับแม้อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสนะครับลุ้นไปพร้อมๆกัน ด่วนสโมสรโบโลญญาไม่พอใจกับการกระทำของยูเวนตุสและติอาโก มอตตาที่พยายามเดินหน้าคว้าตัวริคาโด คาลาฟิโอรีกองหลังดาวรุ่งเนื้อหอมจากโบโลญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มอตตาซึ่งเคยเป็นอดีตโค้ชของโบโลญญาได้ให้สัมภาษณ์และไปแสดงความชื่นชมในตัวของคาลาฟิโอรีอย่างออกหน้าออกตาทำให้โบโลญญารู้สึกว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติสโมสรเลยด้วยเหตุผลนี้โบโลญญาจึงได้ปฏิเสธข้อเสนอในการขอซื้อตัวคาลาฟิโอรีจากยูเวนตุสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยพวกเขาพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอจากทีมต่างประเทศมากกว่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้เคยส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มของคาลาฟิโอรีมาแล้วและล่าสุดนะครับนิวฮิลส์ผู้จัดการทีมบอร์นมัธซึ่งเคยร่วมงานกับคาลาฟิโอรีสมัยคุมทีมคาร์ดิฟซิตี้ก็แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน ซึ่งสถานการณ์ของคาลาฟิโอรีจึงถือได้ว่ายังคงเปิดกว้างโดยโบโลญญาต้องการค่าตัวนักเตะอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงเกินไปสำหรับนักเตะที่มีศักยภาพสูงและกำลังทำงานอย่างยอดเยี่ยมในขณะนี้ ลิเวอร์พูลตะลึงดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้เรียกค่าเหนื่อยที่แซงหน้าเวอร์จิล ฟานไดค์ อลิสัน เบเกอร์และเทนต์ อเล็กซานเดอร์โน ลิเวอร์พูลพวกเรานะครับได้ไปเจรจากับนิโก้วิลเลียมปีกดาวรุ่งชาวสเปนของแอตเลติกบิลเบาซึ่งมีค่าสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโรตามรายงานจาก เอช ไอ ซี ที โดยมีอาร์เซนอล นิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่าก็ให้ความสนใจด้วย อย่างไรก็ตามนะครับอุปสรรคสำคัญก็คือวิลเลียมต้องการย้ายไปบาร์เซโลนาและได้เรียกค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ฉะนั้นจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของลิเวอร์พูลรองจากโมเมดซาลาห์ที่รับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตัวเลขดังกล่าวจะทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของลิเวอร์พูลโดยกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาริซงเบเกอร์ได้รับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และเทนส์อเล็กซานเดอร์โนได้รับอยู่ที่ หนึ่งแแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีโอกาสที่ซาลาห์จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีอัลอิติฮัดสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจโดยวิลเลียมทำงานอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วยิงไป สิบเก้า ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบแปด เกมทุกรายการ บาร์เซโลนากำลังพิจารณานะครับวิลเลียมเช่นเดียวกันและยังสนใจหลุยส์ดิอาร์ตปีกของลิเวอร์พูลอีกด้วยเพื่อเติมเต็มตำแหน่งปีกซ้ายให้กับฮันซี่ฟลิกซ์ผู้จัดการทีมคนใหม่ อย่างไรก็ตามบาร์ซ่าจำเป็นจะต้องขายนักเตะบางส่วนออกไปก่อนโดยราฟินญาและเฟอร์ราน ตอเรสเป็นสองผู้เล่นที่อยู่ในข่ายที่จะขายทิ้งหากบาร์ซ่าตัดสินใจคว้าตัวดีอาร์ตวิลเลียมอาจจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพิจารณาย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยมีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนิวคาสเซิลและวิลล่าพร้อมที่จะดึงตัวไปร่วมทีมนะฮะ เราไปท้ายกันที่อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่เขาขอเลื่อนการประกาศรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการออกไปโดยให้เหตุผลว่าต้องการให้เกียรติเจอร์เก้นคล็อปอดีตผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรนะครับข่าวการเข้ามารับตำแหน่งของสล็อตเริ่มเป็นที่พูดถึงตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วเมื่อมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงกับเฟเยนูร์ดสโมสรต้นสังกัดของเขาต่อมาในเดือนพฤษภาคมสล็อตก็ได้ออกมายืนยันข่าวนี้ด้วยตนเองและลิเวอร์พูลก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเขาจะเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชในเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตามนะครับในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกกับสื่อของสโมสรสล็อตได้อธิบายเหตุผลว่าเขาขอเลื่อนการประกาศออกไปนั่นก็เพราะว่าเขาต้องการให้เกียรติเจอร์เก้นคล็อปอย่างเต็มที่การอำลาของเจอร์เก้นคล็อปถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกสำหรับทั้งสโมสรและแฟนบอลสล็อตจึงต้องการให้แน่ใจว่าเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานจะได้รับการยกย่องและการอำลาอย่างเหมาะสมโดยการเข้ามาถึงของเขาจะไม่ไปบดบังช่วงเวลาสำคัญนี้ สล็อตกล่าวว่าผมต้องการให้ทุกคนจดจำช่วงเวลาแห่งการอำลาของเจอร์เก้นคล็อปอย่างเต็มที่โดยไม่มีเรื่องอื่นมาแย่งให้ความสนใจความเคารพและความเข้าใจที่สล็อตแสดงออกมานี้ก็ทำให้เขาได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากแฟนๆลิเวอร์พูลขณะที่เขากำลังเตรียมตัวรับความท้าทายครั้งใหญ่ในการสานต่อความสำเร็จจากเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์มากมายตลอด เก้า ปีที่ผ่านมานะฮะ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Into your love, I would love to drown. I need that story.